สวัสดีครับ พบกับผม MANDARKMASTER ในช่อง DM Channel ช่องที่มีสาระและความละเอียดวันนี้ผมขอนำพาทุกท่านนะครับ เข้าสู่การแกะรอยไขปริศนาสำนวน Resident Evil หนึ่งในปืนที่มีการปรากฏตัวใน Resident Evil เจ็ด ซึ่งเป็นปืนที่สามารถใช้ยิงลูกระเบิดได้ ซึ่งถูกเรียกกันว่า Grenade Launcher Custom ปืนปืนนี้นั้นถูกผลิตขึ้นโดยใคร และมีประวัติและที่มาอย่างไร กับกระผม MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series นั่นเอง จุดเริ่มต้นการแกะรอยไขปริศนานั้นต้องเริ่มต้นขึ้นจากตระกูลเบเกอร์ ตระกูลเบเกอร์นั้นจะมีเด็กสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกสาวของตระกูลเบเกอร์นั้นที่ชื่อกันว่าโซอี้เบเกอร์ โซอี้เบเกอร์นั้นเธอเองมีความเฉลียวฉลาดตลอดจนมีความสามารถในการประกอบและสร้างอาวุธ ซึ่งเธอเองนั้นได้เคยบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างอาวุธตัวหนึ่งเอาไว้ ซึ่งใช้สิ่งที่เรียกกันว่าพิมพ์เขียวบลูปรินท์พิมพ์เขียวบลูปรินท์ตัวนี้เองได้มีการประกอบอาวุธตัวหนึ่งซึ่งถูกเรียกกันว่า Grenade Launcher Custom Grenade Launcher Custom นั้นเกิดขึ้นจากการประกอบด้วยวัสดุพิเศษของตัวเธอเองทำให้ได้ปืนที่ถูกเรียกกันว่า Grenade Launcher ซึ่งสามารถใช้กระสุนได้ทั้งมวลทั้งหมด สอง แบบ แบบแรกนั้นถูกเรียกกันว่า Flame Round Flame Round นั้นหรือกระสุนระเบิดเพลิง ซึ่งมีผลเหมือนกับกระสุนนาปาล์มมีความสามารถในการเผาผลาญศัตรู นอกจากนั้นการแตกของตัวระเบิดนั้นยังสามารถทำให้พวกเดอะโมตลอดจนมาการิตเบเกอร์ซึ่งกลายร่างเป็นร่างแมงมุม ตลอดจนแจ็คเบเกอร์นั้น เกิดการเสียหายเนื่องจากความร้อนของเปลวไฟ สามารถทำลายอวัยวะของเดอะโมทำให้พวกมันนั้นงอกอวัยวะใหม่ได้ช้าขึ้น ซึ่งเป็นกระสุนแบบแรก กระสุนแบบที่สองนั้นถูกเรียกกันว่า Neuro Round Neuro Round ตัวนี้มีผลทำให้ศัตรูที่โดนเข้าไปนั้นเกิดอาการติดพิษ เป็นส่วนผสมดั้งเดิมของตัว Freeze Round ใน Resident Evil สาม ผสมเข้ากับกระสุนพิษ ซึ่งมีการปรากฏตัวครั้งแรกใน Resident Evil เจ็ด ในกระสุนระเบิด และนี่ก็คือคำตอบการไขปริศนาที่มาที่ไปทั้งหมดของกระสุน Grenade Launcher เกิดขึ้นจากการผสมตัวดินปืนชนิดแบบพิเศษ Strong Chemical Fluid นั่นเอง นอกจากนั้นปืน Grenade Launcher ตัวนี้ยังมีการปรากฏตัวใน Jack ห้าสิบห้า Birthday โดยมีการเปลี่ยนจุดเก็บของตัวปืน ซึ่งไม่ได้มีการเก็บในพื้นที่ปกติ มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่อย่างเช่นในตัวอย่างแรกนั้นจะปรากฏตัวในรถเทรลเลอร์ในตัวอย่างของ Madhouse จากนั้นก็จะไปปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งในเหมืองตอนท้ายของตัวเกม แล้วก็ในแจ็คห้าสิบห้า Birthday นั้นก็จะปรากฏตัวในบ้านหลักชั้นหนึ่งนั่นเอง และนี่ก็คือคำตอบการไขปริศนาที่มาที่ไปทั้งหมดของปืนปืนนี้ว่ามีประวัติและที่มาอย่างไร กับกระผม MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series ชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เกมดีมีสาระต้อง DM Channel ขอบคุณครับ MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series ขอบคุณครับ